บุ้งไม่ใช่หยก ถ้าได้เจอกันก็ ก็พี่ๆก็ติดตามด้วยละกันค่ะว่าคนสันดานอย่างเงี้ยคือบุ้งไม่เอาไว้นะ อย่าให้ได้เจอ อย่าให้กูได้เจอ ออกไป ในนี้มีเยาวชนนะมึงอย่ามา
สลดหดหู่สังเวชใจครับ เมื่อได้เห็นคลิปของน้องบุ้งและทีมงาน เรื่องเลวร้ายแบบนี้เนี่ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับชีวิตน้องๆเยาวชนอีกหลายคนครับ
กลายเป็นประเด็นที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองครับคุณผู้ชมครับภายหลังจากได้เห็นคลิปบุ้งทะลุวังโดนเจ้าหน้าที่บุกจับที่คอนโดแห่งหนึ่งซึ่งบุ้งก็ไม่ยอมเปิดประตูให้แถมยังด่าเจ้าหน้าที่แบบเสียเสียหายหายล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางด้านดร.อิสระก็ได้ออกมาอัดคลิปรู้สึกสลดหดหู่กับบุ้งทะลุวังหลังถูกบุกจับนักการเมืองที่ให้ท้ายถือหางเงียบกริบเตือนน้องๆให้รักตัวเองรักครอบครัวอย่าตกเป็นเหยื่อสุดท้ายก็ถูกทิ้งเหมือนผ้าขี้ริ้วเหมือนหมาหัวเน่าอย่าให้ใครหลอกใช้ใครหลอกใช้ม็อบทะลุวัง
สลดหดหู่สังเวชใจครับ เมื่อได้เห็นคลิปของน้องบุ้งและทีมงาน ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไป ถึงคอนโด โดนหมายเรียกโดนหมายจับกันทั่วหน้า กิริยาวาจาก็ก้าวร้าวหยาบคายตามฟอร์มบุ้งครับ แต่แววตาก็ซ่อนไม่มิด คือความหวาดวิตกตกตื่นตระหนกตกใจกลัวแหละครับ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอก โจรอาชีพแท้ๆเนี่ยถูกตำรวจบุกบ้านมันยังต้องเผ่นหนีตาย นี่มันเด็กทั้งนั้น ไม่กลัวสิแปลก ซ้ำร้ายกว่านั้นไอ้พวกนักการเมืองที่เคยคอยมาให้ท้ายถือหางคอยเชียร์อยู่นั่นน่ะตอนนี้เนี่ยออกมาปฏิเสธกันพันละวันเลยครับว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยข้องแวะไม่เกี่ยวข้องกับเด็กพวกนี้ ตกอยู่ในที่นั่งหมาหัวเน่าเต็มรูปแบบแล้วล่ะครับน้องบุ้ง เรื่องเลวร้ายแบบนี้เนี่ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับชีวิตน้องๆเยาวชนอีกหลายคนครับ สังเกตได้ตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เนี่ยมีการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแกนนำม็อบรุ่นแล้วรุ่นเล่าหลายรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นน้องไม้ไม้ หมอลำแบงค์ครูใหญ่ไผ่ดาวดินอะไรพวกนี้นะครับ หลายคนแล้วครับไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ละคนก็ขึ้นมาโดดเด่นอยู่ระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็โดนหมายเรียกหมายจับจำคุกกันไป สองร้อยสามร้อยคดีก็มี ก็ซาก็เงียบหายไปครับ ผมอยากจะบอกน้องๆเหล่านี้รวมทั้งน้องๆรุ่นใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาต่อว่า ประเทศไทยเนี่ยมันมีมาก่อนน้องจะเกิด และต่อให้น้องตายไปแล้วเนี่ยประเทศนี้มันก็ยังจะมีต่อ รักประชาธิปไตยเป็นเรื่องดีแต่ดีที่สุดดีกว่านั้นคือต้องรู้จักรักตัวเอง รักครอบรักครัวรักพ่อแม่เราโน่น สุภาษิตโบราณบอกว่ากะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายก่อนไอ้พวกกะโหลกหนาเนี่ยสมองมันน้อย มันก็เลยตกเป็นเครื่องมือถูกหลอกใช้โดยพวกที่มันคิดว่ามันฉลาดกว่าเรา น้องๆทราบไหมครับว่าตอนที่น้องเย้งๆอยู่หน้าเวทีม็อบน่ะนะไอ้พวกแถวสี่แถวห้าที่ไม่ได้โดนคดีอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้น่ะมันได้เป็นสสเข้าสภากันทุกคนใส่สูทไปทำงานทุกวันเงินเดือนเป็นแสน บางคนได้เมียเป็นสาวเมืองนอกโก้หรูทั้งเงินทองเกียรติยศ ขณะที่พวกกะโหลกหนาอย่างเรานี่ จบอนาคตไปเลยครับบางคนไม่รู้ว่าเรียนจบหรือเปล่าคนที่เรียนจบแล้วเนี่ยตอนนี้ได้งานในการอะไรทำ ไปสมัครรับราชการเขาเอาเหรอ เอกชนเขาอยากได้เหรอหรือจะประท้วงไปตลอดชีวิต มันไม่มีหรอกนะอาชีพนักประท้วงอยากไปสมัครเป็นสสก้าวไกลแล้วเขาไม่เอาคุณแล้วคุณโดนคดีนะไม่มีค่าสำหรับเขาแล้ว อยากจะฝากบอกน้องๆแล้วก็แล้วกันไปแต่น้องๆรุ่นใหม่ๆครับ รักตัวเองให้เป็น อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่คิดว่าฉลาดกว่าเรา อย่ายอมเป็นซากศพอย่ายอมเป็นก้อนหินเป็นสะพานให้พวกมันเหยียบย่ำเข้าสู่อำนาจ พอเราโดนเรื่องร้ายๆก็โยนเราทิ้งเป็นผ้าขี้ริ้วทำเรายังกับหมาหัวเน่า
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาเราบรรดาชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าแต่เป็นอย่างไรไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ